สวัสดีครับ คุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเจาะหุ้นโดยย่อยข่าวหุ้น EP ที่ 29 ครับ ผมพี่กระทินเจ้าเก่า วันนี้จะพาไปบุกอาณาจักรของบริษัทยักษ์ใหญ่ที่อยู่ในชีวิตประจำวันของเราทุกคน
และน้องหมีก็มาแล้วค่ะ พี่กระทิงพูดซะยิ่งใหญ่เลย บริษัทอะไรล่ะคะ
<laughs> ก็บริษัทที่เราใช้กันแทบจะทุกวันนั่นแหละครับน้องหมี Alphabet หรือที่เรารู้จักกันดีในชื่อ Google หุ้น GOOGL นั่นเองครับ
อ๋อ Google นี่เอง แล้วทำไมถึงชื่อ Alphabet ล่ะคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ Alphabet Inc. ก่อตั้งขึ้นในปี 2015 ผ่านการปรับโครงสร้างองค์กรครั้งสำคัญของ Google และบริษัทในเครือครับ โดยมีเป้าหมายเพื่อเพิ่มความโปร่งใส และความเป็นอิสระในการดำเนินงานสำหรับธุรกิจที่หลากหลาย ตั้งแต่ธุรกิจหลักอย่าง Google Search ที่สร้างเงินสดมหาศาล ไปจนถึงโครงการล้ำยุคอย่าง Waymo รถยนต์ไร้คนขับ ที่เขาเรียกว่า Moonshots ครับ
ฟังดูน่าสนใจมากเลยค่ะ เหมือนมีหลายบริษัทอยู่ใต้ร่มเดียวกัน แล้วธุรกิจหลักๆของ Alphabet ตอนนี้มีอะไรบ้างคะพี่กระทิง
หลักๆ เลย Alphabet แบ่งธุรกิจออกเป็น 3 ส่วนใหญ่ ๆ ครับน้องหมี ส่วนแรกคือ Google Services เป็นหัวใจหลักเลยครับ ประกอบด้วยบริการที่เราคุ้นเคยกันดีอย่าง Google Search YouTube Android Chrome Google Play และกลุ่มผลิตภัณฑ์ฮาร์ดแวร์อย่าง Pixel และ Nest ซึ่งรายได้ส่วนใหญ่ก็มาจากธุรกิจโฆษณานี่แหละครับ ส่วนที่ 2 คือ Google Cloud Platform GCP เป็นธุรกิจ Cloud Computing ที่กำลังเติบโตอย่างรวดเร็ว เพื่อให้บริการกับองค์กรและธุรกิจต่างๆ ครับ และส่วนที่ 3 คือ Other Bets อันนี้เป็นกลุ่มธุรกิจแห่งอนาคตครับ เป็นการลงทุนระยะยาวที่มีความเสี่ยงสูง แต่ก็มีโอกาสสร้างการเติบโตแบบก้าวกระโดดได้เช่นกัน ตัวอย่างเด่นๆ ก็คือ Waymo ยานยนต์ไร้คนขับ และ Verily เทคโนโลยีด้านการดูแลสุขภาพครับ
โอ้โห ครอบคลุมแทบจะทุกอย่างเลยนะคะ แล้วผลประกอบการล่าสุดเป็นยังไงบ้างคะ ยอดขาย กำไร เติบโตดีไหมคะ
เติบโตได้แข็งแกร่งมากครับ ถ้าดูปีงบประมาณ 2024 ยอดขายสุทธิรวมอยู่ที่ 358,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ส่วนล่าสุดในไตรมาส 1 ปี 2025 รายได้อยู่ที่ 92,034 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เพิ่มขึ้นถึง 12%เมื่อเทียบกับปีก่อนเลยครับ
ว้าว แล้วกำไรล่ะคะ กำไรดีไหมคะ
กำไรก็เติบโตอย่างน่าประทับใจครับ กำไรจากการดำเนินงานทั้งปีงบประมาณ 2024 อยู่ที่ 110,290 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ส่วนกำไรสุทธิทั้งปีอยู่ที่ 110,118 ล้านดอลลาร์สหรัฐครับ ล่าสุดในไตรมาส 1 ปี 2025 กำไรสุทธิอยู่ที่ 1,540 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เพิ่มขึ้นถึง 46%เมื่อเทียบกับปีก่อนเลยทีเดียว
เติบโตทั้งรายได้และกำไรเลยนะคะ แล้วถ้าแยกตามกลุ่มธุรกิจล่ะคะ กลุ่มไหนทำเงินได้มากที่สุดคะ
ก็ต้องเป็น Google Services ครับน้องหมี กลุ่มนี้สร้างรายได้และกำไรส่วนใหญ่ให้กับ Alphabet เลย โดยคิดเป็นสัดส่วนประมาณ 87-92%ของรายได้รวมในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาครับ ในไตรมาส 1 ปี 2025 กลุ่ม Google Services ทำกำไรจากการดำเนินงานไปถึง 32,682 ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยครับ
แล้ว Google Cloud ที่กำลังมาแรงล่ะคะ
Google Cloud ก็เป็นดาวรุ่งพุ่งแรงเลยครับ ในไตรมาส 1 ปี 2025 ทำรายได้ไป 12,260 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เติบโตถึง 28%เมื่อเทียบกับปีก่อน และที่สำคัญคือ ตอนนี้ GCP สามารถทำกำไรได้อย่างสม่ำเสมอแล้ว โดยในไตรมาสนี้มีกำไรจากการดำเนินงานถึง 2,180 ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยครับ
สุดท้ายกลุ่ม Other Bets ล่ะคะ
กลุ่มนี้ยังเป็นช่วงของการลงทุนระยะยาวครับน้องหมี ก็เลยยังขาดทุนอยู่ โดยในไตรมาส 1 ปี 2025 ขาดทุนจากการดำเนินงานไปประมาณ 1,226 ล้านดอลลาร์สหรัฐครับ
เข้าใจแล้วค่ะ แล้วสภาพคล่องทางการเงินของ Alphabet ล่ะคะหนี้สินเยอะไหม มีเงินสดในมือเยอะหรือเปล่าคะ
เรื่องนี้หายห่วงเลยครับ Alphabet มีสถานะทางการเงินที่แข็งแกร่งมาก ณ สิ้นไตรมาส 4 ปี 2024 มีเงินสดและหลักทรัพย์ในความต้องการของตลาดรวมกันถึง 95,660 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ขณะที่มีหนี้สินรวมเพียง 22,560 ล้านดอลลาร์เท่านั้น ทำให้มีสถานะเป็นเงินสดสุทธิ Net Cash ที่แข็งแกร่งมากครับ
วันนี้เราก็ได้เห็นภาพรวมของอาณาจักร Alphabet ทั้งโครงสร้างธุรกิจที่หลากหลาย และขุมพลังทางการเงินที่แข็งแกร่งมากๆเลยนะคะพี่กระทิง
ใช่ครับน้องหมี เรามาต่อกันที่การเจาะลึกถึงหัวใจของ Alphabet ในยุคนี้เลย นั่นก็คือกลยุทธ์ด้านปัญญาประดิษฐ์ หรือ AI ที่แทรกซึมอยู่ในทุกผลิตภัณฑ์ของเขา จากนั้นจะไปดูว่าผลการดำเนินงานของหุ้นในตลาดเป็นอย่างไรบ้างครับ
น่าสนใจมากเลยค่ะ แล้วตอนนี้ AI มีบทบาทสำคัญกับ Alphabet แค่ไหนคะ
ต้องบอกว่า AI ไม่ได้เป็นแค่หน่วยธุรกิจแยกต่างหากแล้วครับน้องหมี แต่มันเป็นเทคโนโลยีพื้นฐานที่กำลังถูกผสานเข้ากับผลิตภัณฑ์ และบริการทั้งหมดของ Alphabet เลยทีเดียวครับ คุณซุนดาพิชัยที่เป็น CEO ก็ได้เน้นย้ำว่า AI เป็นสิ่งที่บริษัทให้ความสำคัญสูงสุดเลยครับ
แล้วโครงการริเริ่มด้าน AI ที่สำคัญสำคัญของ Alphabet ตอนนี้มีอะไรบ้างคะ
ถ้าพูดถึงตัวชูโรงเลยก็คือ Gemini ครับ ซึ่งเป็นโมเดล AI แบบหลายรูปแบบที่ล้ำสมัยและหลากหลายที่สุดของ Alphabet เป็นรากฐานสำหรับนวัตกรรมในอนาคตทั้งหมดของเขาเลยครับ
แล้ว AI ถูกนำมาใช้ในบริการที่เราคุ้นเคยกันอย่าง Google Search ยังไงบ้างคะ
ใน Search ตอนนี้ก็มีฟีเจอร์ AI Overviews ครับน้องหมี มันคือการให้ข้อมูลสรุปที่สร้างโดย AI ซึ่งเข้าถึงผู้ใช้ถึง 1,500 ล้านคนต่อเดือนเลยนะ ถือเป็นการตอบโต้เชิงกลยุทธ์ต่อคู่แข่งด้าน Search Engine ที่เน้น AI เป็นหลักโดยเฉพาะเลยครับ นอกจากนี้ AI ก็ถูกนำไปใช้ใน Google Cloud Platform GCP เพื่อนำเสนอโซลูชัน AI สำหรับองค์กร ใน YouTube เพื่อปรับปรุงการแนะนำเนื้อหาและเครื่องมือสำหรับ Creator และแน่นอนครับ ในกลุ่ม Other Bets อย่างเทคโนโลยีการขับขี่อัตโนมัติของ Waymo ก็ขับเคลื่อนด้วย AI เป็นหลักเลยครับ
ฟังดูแล้ว Alphabet กำลังเดิมพันกับ AI เยอะมากๆเลยนะคะ แล้วเขาลงทุนไปมากขนาดไหนคะ
ลงทุนหนักมากครับ งบประมาณการลงทุนหรือ CAPEX ที่วางแผนไว้สำหรับปี 2025 เนี่ย สูงถึง 75 พันล้านดอลลาร์สหรัฐเลยนะครับ โดยส่วนใหญ่ก็เพื่อโครงสร้างพื้นฐานสำหรับ AI นี่แหละครับ
โอ้โห แต่การผสาน AI เข้ากับ Search แบบนี้ มันมีผลกระทบอะไรต่อธุรกิจโฆษณาเดิมของ Google บ้างไหมคะ
เป็นประเด็นที่น่าสนใจและเป็นความท้าทายเลยครับน้องหมี การที่ AI Overviews ให้คำตอบได้มากขึ้น อาจทำให้ผู้ใช้คลิกโฆษณาแบบเสียเงินน้อยลง ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อโมเดลรายได้หลักของ Google ได้เลย เขาเรียกสถานการณ์แบบนี้ว่า AI ดาบสองคมครับน้องหมี
แล้ว Google เขามีแผนจะรับมือกับความท้าทายนี้ยังไงคะ
เขาก็ต้องเร่งสร้างสรรค์รูปแบบโฆษณา และกลยุทธ์การสร้างรายได้ใหม่ๆ ที่เน้น AI เป็นศูนย์กลางสำหรับ Search อย่างรวดเร็วครับน้องหมี ซึ่งความสำเร็จในระยะยาวก็จะขึ้นอยู่กับความสามารถของ Google ในการพัฒนาและขยายรูปแบบโฆษณาใหม่ๆ ที่มีประสิทธิภาพ ควบคู่กับประสบการณ์การค้นหาที่ขับเคลื่อนด้วย AI นี่แหละครับ
น่าติดตามมากเลยค่ะ ทีนี้เรามาดูเรื่องผลการดำเนินงานของหุ้น Google ในตลาดกันบ้างดีกว่าค่ะพี่กระทิง ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเป็นยังไงบ้างคะ
ถ้าดูผลตอบแทนรายปีในอดีตนะครับ Google ทำผลงานได้ดีกว่าดัชนี S&P 500 อย่างสม่ำเสมอเลยครับ อย่างปี 2021 หุ้น Google ให้ผลตอบแทนสูงถึงบวก 65%เทียบกับ S&P 500 ที่ประมาณบวก 27-28%ส่วนปี 2023 Google ก็ให้ผลตอบแทนบวก 58%เทียบกับ S&P 500 ที่ประมาณบวก 24-26%ครับ
โอ้โห ชนะตลาดขาดลอยเลยนะคะ แล้วถ้าดูระยะยาว 5 ปีล่ะคะ
ผลตอบแทน 5 ปีก็อย่างน่าประทับใจครับ อยู่ที่ประมาณบวก 134%ถึงบวก 140%เลยทีเดียวครับ ส่วนค่าเบต้าของหุ้นอยู่ที่ประมาณ 1.01 ซึ่งก็บ่งชี้ว่าหุ้นมีความผันผวนใกล้เคียงกับตลาดโดยรวมครับ
แล้วตัวชี้วัดมูลค่าปัจจุบันเป็นยังไงบ้างคะ อย่าง PE ratio นี่อยู่ที่เท่าไหร่คะ
ณต้นเดือนมิถุนายน 2025 นะครับ PE ratio แบบ TTM หรือ 12 เดือนย้อนหลัง จะอยู่ที่ประมาณ 18.6 ถึง 19.2 เท่า ซึ่งน่าสนใจมากครับน้องหมี เพราะมันดูเหมือนจะซื้อขายในราคาที่ต่ำกว่าคู่แข่งยักษ์ใหญ่ด้านเทคโนโลยีรายอื่น ๆ อย่าง Apple PE ประมาณ 31 Microsoft PE ประมาณ 36 หรือ Amazon PE ประมาณ 33 ถึง 34 และอาจจะต่ำกว่าค่าเฉลี่ยอุตสาหกรรมด้วยครับ
การที่ PE ของ Google ดูต่ำกว่าค่าเฉลี่ยในอดีตและต่ำกว่าคู่แข่ง ทั้งๆที่ผลประกอบการก็ดี มันสะท้อนอะไรได้บ้างคะพี่กระทิง
นี่แหละครับคือประเด็นที่น่าขบคิด การที่ PE ลดลงจากระดับสูงสุดในอดีต แม้ว่าผลประกอบการล่าสุดจะแข็งแกร่ง อาจบ่งชี้ว่าตลาดกำลังประเมินความเสี่ยงที่สูงขึ้นครับ ไม่ว่าจะเป็นความเสี่ยงจากกฎระเบียบและการต่อต้านการผูกขาดที่ Google กำลังเผชิญอยู่ หรือความไม่แน่นอนจากการที่ AI อาจจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงโมเดลรายได้จาก Search ที่เป็นธุรกิจหลักของเขานั่นเองครับ
เราเจาะลึกถึงกลยุทธ์ AI ที่เป็นหัวใจสำคัญของ Alphabet และส่องผลการดำเนินงานของหุ้น Google ในตลาดกันไปแล้วนะคะพี่กระทิง
ใช่แล้วครับน้องหมี เราจะมาวิเคราะห์กันต่อในเชิงลึกถึงคูเมือง หรือความได้เปรียบในการแข่งขันที่ยั่งยืนของ Alphabet ผ่านกรอบแนวคิด 7 Powers ของ Hamilton Helmer จากนั้นจะไปดูภาพรวมการแข่งขัน ว่าเขาต้องเจอกับใครบ้างในสนามรบเทคโนโลยีที่ดุเดือดนี้ครับ
น่าสนใจมากเลยค่ะ กรอบแนวคิด 7 Powers นี่มันคืออะไรหรอคะ และ Alphabet มีพลังอะไรบ้างคะ
กรอบแนวคิด 7 Powers จะช่วยให้เราเข้าใจถึงความได้เปรียบในการแข่งขันที่ยั่งยืนของธุรกิจครับ สำหรับ Alphabet พลังที่โดดเด่นมาก ๆ เลยก็คือ Scale Economies ครับน้องหมี Alphabet ได้ลงทุนมหาศาลในโครงสร้างพื้นฐานระดับโลก ทั้งศูนย์ข้อมูล เซิร์ฟเวอร์ และอุปกรณ์เครือข่าย อย่าง Google Cloud ก็มีถึง 42 ภูมิภาค และมีสายเคเบิลใต้ทะเลยาวกว่า 2 ล้านไมล์เลยนะครับ ขนาดของการดำเนินงานนี้ช่วยให้ต้นทุนต่อหน่วยในการประมวลผล การจัดเก็บข้อมูล และการส่งมอบเนื้อหาลดลงอย่างมากครับ
โอ้โห เป็นพลังที่แข็งแกร่งจริง ๆ ค่ะ แล้วพลังอื่น ๆ ล่ะคะ
พลังต่อมาที่แข็งแกร่งไม่แพ้กันเลยคือ Network Effects ครับ พลังจากเครือข่ายครับ Google Search มีส่วนแบ่งตลาดถึง 90% YouTube มีผู้ใช้งานหลายพันล้านคน และ Android ก็เป็นระบบปฏิบัติการมือถือที่โดดเด่น การมีผู้ใช้แต่ละรายเพิ่มขึ้นบนแพลตฟอร์มเหล่านี้ จะช่วยเพิ่มมูลค่าให้กับผู้ใช้รายอื่นด้วย ไม่ว่าจะเป็นเนื้อหาที่หลากหลายขึ้น ข้อมูลสำหรับอัลกอริทึมที่ดีขึ้น หรือการเข้าถึงผู้โฆษณาที่มากขึ้นครับ
แล้วพลังของ branding ล่ะคะ
Google นี่แทบจะกลายเป็นคำกริยาที่หมายถึงการค้นหาไปแล้วนะครับ ซึ่งสะท้อนถึงการเป็นหนึ่งในแบรนด์ที่มีมูลค่า และเป็นที่รู้จักมากที่สุดในโลกเลยทีเดียว ความแข็งแกร่งของแบรนด์นี้ช่วยให้ Alphabet ดึงดูดผู้ใช้และผู้โฆษณาได้ง่าย และสร้างความไว้วางใจสำหรับผลิตภัณฑ์ และบริการใหม่ๆ ได้ครับ
ยังมีพลังอะไรอีกไหมคะที่น่าสนใจค่ะ
มี switching cost ครับน้องหมี สำหรับผู้ใช้อย่างเราๆ การผสานรวมบริการต่างๆ ทั้ง Gmail Drive Photos และการสำรองข้อมูล Android เข้าไว้ด้วยกันทำให้การจะย้ายออกจากระบบนิเวศทั้งหมดของ Google เป็นเรื่องที่ต้องใช้ความพยายามสูงมากครับ นอกจากนี้ยังมี Corner Resources ซึ่งก็คือข้อมูลผู้ใช้จำนวนมหาศาลที่ Alphabet ครอบครองจากทุกแพลตฟอร์มของเขา และ Process Power จากวัฒนธรรมนวัตกรรมของ Google และความเป็นเลิศในการดำเนินงานศูนย์ข้อมูลที่มีประสิทธิภาพครับ
ฟังดูแล้ว Alphabet ก็มีคูเมืองที่แข็งแกร่งจากหลายพลังเลยนะคะ แล้วถ้ามองไปที่ภาพรวมการแข่งขันล่ะคะ เขาต้องเจอกับใครบ้างในสนามรบนี้
ในตลาด Search นะครับ Microsoft Bing ถือเป็นคู่แข่งที่ยังอยู่ห่างไกล แต่ก็ต้องจับตาดูเครื่องมือค้นหาใหม่ๆ ที่เน้น AI เป็นหลัก ซึ่งอาจจะเป็นภัยคุกคามที่น่ากลัวได้ครับ ส่วนในตลาด Cloud หรือ GCP ก็ต้องแข่งขันกับ AWS ที่เป็นผู้นำและ Microsoft Azure ครับ แต่ GCP ก็กำลังเพิ่มส่วนแบ่งตลาดขึ้นเรื่อยๆ โดยเน้นไปที่ AI และการวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อสร้างความแตกต่างครับ สำหรับ AI ก็ต้องเผชิญกับการแข่งขันที่รุนแรงจาก Microsoft ที่ร่วมมือกับ OpenAI และ Meta ครับ และสุดท้าย YouTube ก็ต้องแข่งขันกับทั้งสื่อแบบดั้งเดิม บริการสตรีมมิ่งอย่าง Netflix และแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียที่มีวิดีโออย่าง TikTok และ Facebook Instagram ครับ
วันนี้เราก็ได้วิเคราะห์ 7 powers หรือความได้เปรียบในการแข่งขัน รวมถึงภาพรวมการแข่งขันที่ดุเดือดของ Alphabet กันไปแล้วนะคะพี่กระทิง
ถูกต้องครับน้องหมี แต่เรื่องราวยังไม่จบแค่นี้นะครับ ในช่วงต่อไปเราจะมาปิดท้ายซีรีส์ Alphabet ด้วยการพิจารณาปัจจัยความเสี่ยงสำคัญที่นักลงทุนต้องจับตามอง และแน่นอนครับ มุมมองของนักวิเคราะห์ต่ออนาคตของหุ้นยักษ์ใหญ่ตัวนี้ครับ
น่าสนใจมากเลยค่ะ เริ่มกันที่ปัจจัยความเสี่ยง Key Risk Factors ของ Alphabet เลยค่ะพี่กระทิง มีอะไรบ้างที่เราต้องให้ความสำคัญเป็นพิเศษคะ
ความเสี่ยงหลักๆ ที่ Alphabet เผชิญอยู่ก็มีหลายด้านครับน้องหมี อย่างแรกเลยคือ การตรวจสอบด้านกฎระเบียบ และความท้าทายด้านการต่อต้านการผูกขาดครับ Alphabet กำลังเผชิญกับคดีความเกี่ยวกับการต่อต้านการผูกขาดอย่างต่อเนื่อง ทั้งเรื่อง Search Play Store และธุรกิจโฆษณาดิจิทัล ทั้งในสหรัฐอเมริกาและยุโรปเลยครับ
ความเสี่ยงเรื่องกฎระเบียบนี้ดูจะเป็นเรื่องใหญ่เลยนะคะ แล้วการแข่งขันในตลาดล่ะคะ
การแข่งขันที่รุนแรงขึ้นก็เป็นอีกความเสี่ยงสำคัญครับ ทั้งการแข่งขันด้าน AI จาก OpenAI ที่ร่วมมือกับ Microsoft และ Meta การแข่งขันในธุรกิจคลาวด์จาก AWS และ Azure และการที่ TikTok เข้ามาท้าทาย YouTube ในเรื่องการดึงดูดความสนใจของผู้ใช้ครับ
แล้วความเสี่ยงด้านนวัตกรรมของตัวบริษัทเองล่ะคะ
เป็นประเด็นที่น่าสนใจครับ ทั้งความจำเป็นในการสร้างสรรค์นวัตกรรมอย่างต่อเนื่องในด้าน AI ความเสี่ยงที่ Other Bets หรือธุรกิจแห่งอนาคต จะไม่ประสบความสำเร็จในเชิงพาณิชย์ แม้ว่าจะมีการลงทุนไปมหาศาล และที่สำคัญคือ ศักยภาพที่ AI จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงโมเดลรายได้จาก Search ที่มีอยู่เดิม ก็เป็นความท้าทายที่สำคัญครับ
สุดท้ายความเสี่ยงด้านเศรษฐกิจล่ะคะ
ความอ่อนไหวต่อภาวะเศรษฐกิจและความผันผวนของตลาดโฆษณา ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งครับ เนื่องจากรายได้จากโฆษณาคิดเป็นสัดส่วนประมาณ 75-80%ของรายได้รวมของ Alphabet หากเศรษฐกิจชะลอตัวก็อาจส่งผลกระทบต่อการใช้จ่ายด้านโฆษณา และกระทบรายได้หลักของบริษัทได้โดยตรงครับ
ฟังดูแล้ว Alphabet ก็มีความเสี่ยงรอบด้านที่ต้องบริหารจัดการอย่างระมัดระวังเลยนะคะ ทีนี้มาถึงมุมมองของนักวิเคราะห์กันบ้างค่ะ เขามองหุ้น Google กันยังไงบ้างคะพี่กระทิง
โดยทั่วไปแล้วนักวิเคราะห์มีมุมมองค่อนข้างเป็นบวกต่อหุ้น Alphabet ครับ ส่วนใหญ่ให้คำแนะนำซื้อหรือซื้ออย่างแข็งขัน ราคาเป้าหมายเฉลี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 196.64 ดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งบ่งชี้ถึงโอกาสในการปรับตัวขึ้นประมาณ 16%จากราคาปัจจุบันณเวลาที่วิเคราะห์ครับ
นักวิเคราะห์มองเห็นปัจจัยบวกอะไรบ้างคะ ถึงยังคงแนะนำซื้อค่ะ
ปัจจัยหลักๆ ที่นักวิเคราะห์ให้การสนับสนุนก็คือ ความเป็นผู้นำด้าน AI ของ Alphabet การเติบโตของธุรกิจคลาวด์และความยืดหยุ่นของธุรกิจโฆษณาครับ อย่าง Wedbush ก็ให้ราคาเป้าหมายไว้ที่ 220 ดอลลาร์สหรัฐ ส่วน Tigress Partners ให้ไว้ถึง 240 ดอลลาร์สหรัฐเลยครับ
แต่ก็ยังคงมีข้อกังวลอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ข้อกังวลก็สอดคล้องกับความเสี่ยงที่เราคุยกันไปครับ คือเรื่องการตรวจสอบด้านกฎระเบียบที่เข้มงวด การแข่งขันที่รุนแรง และความไม่แน่นอนว่า AI จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงธุรกิจ Search ในระยะยาวอย่างไร
และอย่างนั้นบทสรุปและแนวโน้มระยะยาวของหุ้น Alphabet สำหรับนักลงทุนล่ะคะพี่กระทิง
หุ้น Alphabet ยังคงเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับนักลงทุนระยะยาวที่ยอมรับความเสี่ยงด้านกฎระเบียบได้ครับ ด้วยความเป็นผู้นำตลาด นวัตกรรม AI ที่แข็งแกร่ง และศักยภาพการเติบโตของ Google Cloud ประกอบกับการประเมินมูลค่าปัจจุบันที่ดูสมเหตุสมผลเมื่อเทียบกับคู่แข่งบางราย แม้ว่าความเสี่ยงด้านกฎระเบียบจะเป็นปัจจัยสำคัญที่ต้องติดตามอย่างใกล้ชิด แต่ปัจจัยขับเคลื่อนการเติบโตจาก AI และ Cloud ก็ยังคงแข็งแกร่งมากครับ ส่วนธุรกิจ Other Bets ก็ยังคงเป็นปัจจัยที่ไม่แน่นอน ซึ่งมีโอกาสสร้างผลตอบแทนสูงในระยะยาว แต่ก็เป็นภาระต่อผลกำไรในระยะสั้นครับ
แสดงว่าการลงทุนใน Alphabet ก็คือการเดิมพันกับความสามารถในการนำของบริษัท ในการนำ AI มาใช้ประโยชน์และรับมือกับความท้าทายด้านกฎระเบียบใช่ไหมคะ
ถูกต้องที่สุดครับน้องหมี ความสำเร็จของ Alphabet ในอนาคตขึ้นอยู่กับความสามารถในการสร้างสมดุลระหว่างการพัฒนานวัตกรรม AI การเติบโตของธุรกิจคลาวด์และการจัดการกับความท้าทายด้านกฎระเบียบที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ
วันนี้เราก็ได้เจาะลึกหุ้น Alphabet กันไปอย่างครบถ้วนสมบูรณ์นะคะ ตั้งแต่ภาพรวมธุรกิจ ผลประกอบการ กลยุทธ์ AI Seven Powers การแข่งขัน ความเสี่ยง และมุมมองจากนักวิเคราะห์ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟังทุกท่านในการประกอบการตัดสินใจลงทุนนะคะ
ใช่ครับ และเช่นเคยนะครับ ข้อมูลทั้งหมดที่เรานำมาเสนอในวันนี้ เป็นเพียงข้อมูลเพื่อประกอบการพิจารณาเท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาชี้แนะการลงทุนใด ๆ การตัดสินใจลงทุนควรทำด้วยความรอบคอบ และศึกษาข้อมูลจากหลายๆ แหล่งประกอบกันนะครับสำหรับวันนี้เจาะหุ้นโดยย่อยข่าวหุ้น EP ที่ 28 ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ
พบกันใหม่ใน EP หน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ